สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับที่ AR Sport นะครับวันนี้เรามาอยู่กับวันพั้นแมนฉบับอาจารย์วันหมัดที่ 4 ไซตามะปะทะราชาใต้พิภพ ความเดิมในตอนที่แล้วนั่นก็คือไซตามะได้ปะทะกับมนุษย์ประหลาดตัวขนาดใหญ่มหึมาที่กำลังจะทำลายเมืองนั่นเองไซตามะได้เข้าไปขัดขวางและหลังจากนั้นครับไซตามะก็ต่อยไปเบาๆเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นและแล้วก็ปุ้งล้มละเนระนาดเมืองพังไปเลยครับ <laughs> ไปช่วยหรือไปพังเมืองเนี่ยและไซตามะก็ยังทิ้งท้ายไว้ด้วยครับว่ามันโคตรจะน่าเบื่อเหลือเกินกับพลังที่มีมหาศาลมันน่าเบื่อจริงๆนะเพราะต่อยอะไรก็หมัดเดียวเท่านั้นครับภาพตัดมาในตอนนี้ครับเราก็จะเห็นเพียงความมืดนั่นเองและมีเสียงของคนคนหนึ่งครับกำลังโกนอยู่นั่นเองเพราะเขากำลังหลับอยู่ครับและแล้วเขาก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับตกใจอะไรบางอย่างเขาลุกขึ้นมาทันทีครับเหมือนกับมีอะไรบางอย่างเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็วนั่นเองเอ๊ะอะไรกันนี่ไม่นานหลังจากนั้นครับกำแพงของบ้านเขาเนี่ยมันก็พังออกและมีมือที่ยื่นมาจากทางด้านนอกครับที่มันพังกำแพงเข้ามานั่นเองจับที่ศีรษะของเขาและเป็นมือที่โคตรจะน่ากลัวมากๆเลยครับมีเล็บด้วยนะมันเป็นมือของอะไรกันเนี่ยมนุษย์ประหลาดงั้นเหรอเมื่อไซตามะตั้งสติได้ครับเขาก็อัปคัดไปที่มือของมนุษย์ประหลาดนั้นทำให้มือของมนุษย์ประหลาดหลุดออกจากหัวของเขานั่นเองแต่มันก็มีกำปั้นอีกหนึ่งกำปั้นครับที่มาถึงหน้าของเขาแล้วที่มาด้วยความรวดเร็วนั่นเองทั้งๆที่เป็นไซตามะที่โคตรจะแข็งแกร่งแต่ก็มีอะไรบางอย่างที่มันเร็วพอๆกับเขาเลยเนี่ยเขาเตะมันออกไปครับ <laughs> นอกเรื่องนิดนึงนะครับผมกว่าจะดูออกครับว่ามันคือภาพอะไรอาจารย์วันเนี่ยวาดโคตรน่ารักเลยครับ <laughs> กลับเข้าเรื่องเลยดีกว่าเมื่อไซตามะได้ปัดป้องตัวเองแล้วเขาก็ตั้งหลักทันทีครับหลังจากนั้นเขาก็ดูสภาพของห้องตัวเองครับห้องของเขาตอนนี้ตรงประตูนะครับมันมีรูโหว่เข้าไปนั่นเองและไซตามะก็พูดขึ้นมาว่าบ้านของฉันและเขาก็มองไปโดยรอบครับว่ามันเกิดอะไรกันนะแต่เอ๊ะเขายังไม่ทันได้ตั้งตัวเลยครับก็มีมนุษย์ประหลาดโผล่ขึ้นมาจากทางพื้นดินนั่นเองเมื่อมันโผล่ขึ้นมาครับมันก็ตั้งหลักและตั้งท่าในการฟาดไปที่ศีรษะของไซตามะแต่ด้วยความเร็วของไซตามะที่มันสุดยอดมากๆก็ใช้แขนของตัวเองครับปัดป้องไว้ได้ด้วยความเร็วทันนั่นเองครับทันเลยทีเดียวสุดยอดมากๆเลยความเร็วของไซตามะถึงแม้ว่าไซตามะจะใช้ความเร็วของตัวเองปัดป้องไว้ทันก็จริงครับแต่ความแรงที่โดนฟาดมาทำให้ไซตามะเนี่ยกระเด็นออกไปไกลเลยทีเดียวและหลังจากนั้นไซตามะก็หมุน 2-3 รอบครับและก็ตั้งหลักใหม่อีกรอบนึงเขาตกใจ มากๆเลยครับกับแรงที่มหาศาลขนาดนี้ไซตามะได้เพียงยืนอึ้งอยู่เลยครับตอนนี้และจ้องมองไปที่มนุษย์ประหลาดที่ทำร้ายเขานั่นเองขอบตาของเขาครับนั่นก็คือคิ้วของเขาได้แตกไปแล้วครับมนุษย์ประหลาดที่โคตรมีพลังมหาศาลที่ทำให้ไซตามะเลือดตกยางออกได้มันโคตรจะน่ากลัวเลยนะและหลังจากนั้นไซตามะก็พูดถามไปครับว่าพวกแกเป็นใครกันและหลังจากนั้นไซตามะก็คิดในใจกับตัวเองครับไอ้เจ้าพวกเนี้ยมันช่างแข็งแกร่งเหลือเกินและภาพที่เราเห็นณตอนนี้นั่นก็คือมนุษย์ประหลาดที่โผล่ขึ้นมาจากทางใต้ดิน <laughs> ณตอนนี้บอกไว้เลยว่าความสามารถของพวกมันโคตรจะน่ากลัวเลยครับภาพตัดมาครับไซตามะเนี่ยไม่ทันจะรู้ตัวเลยครับว่ามีมนุษย์ประหลาดมาอยู่เคียงข้างตัวเองมันยืนอยู่ข้างตัวเองณตอนไหนยังไม่รู้เลยครับและหลังจากนั้นพวกนี้มันก็พูดว่าเจ้านี่มันช่างหยาบคายซะจริงๆเลยนะไอ้เจ้ามนุษย์โลกสิ่งที่เจ้าควรจะถามพวกข้าก็คือพวกท่านเป็นใครสิมันควรจะพูดแบบนี้มากกว่าและข้าก็จะบอกเจ้าว่าพวกข้าคือชาวโลกที่แท้จริงต่างหากล่ะคนที่อยู่บนผิวโลกน่าจะเรียกพวกข้าว่าชาวใต้พิภพสินะในตอนนี้พวกข้านั้นมีจำนวนมหาศาลมากๆเลยเราจำเป็นจะต้องมีที่อยู่อาศัยรองรับจำนวนประชากรของพวกเราพวกเราจึงตัดสินใจขึ้นมายึดครองบนผิวโลกนี่ไงแต่พวกข้าได้ยินมาว่าคนบนผิวโลกมีจำนวนมากมายมหาศาลเช่นเดียวกันเมื่อเป็นเช่นนี้พวกข้าจำเป็นจะต้องกำจัดพวกมนุษย์บนผิวโลกอย่างพวกเจ้าเพื่อที่จะมาอยู่อาศัยแทนไงล่ะตั้งแต่ที่พวกข้าได้บุกขึ้นมาบนผิวโลกใบเนี่ยพวกข้าก็ได้ทำการขุดหลุมฝังศพพวกชาวมนุษย์โลกบนผิวโลกใบนี้ไปกว่า 70% แล้วแต่จงอย่าถือสาพวกข้าเลยคิดซะว่ามันคือการต่อสู้เพื่อดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์ก็แล้วกันนะไอ้เจ้ามนุษย์บนผิวโลกแต่ถึงอย่างไรก็ตามเจ้ากลับกลายเป็นมนุษย์คนแรกที่ไม่ตายภายในหมัดเดียวพวกเราจำเป็นจะต้องใช้หมัดที่2ที่3หรือเนี่ยเจ้าเป็นใครกันนะณเวลาเนี่ยบนผิวโลกได้ตกเป็นของพวกข้าแล้วดังนั้นเจ้าจงหายไปซะและหลังจากนั้นการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นมาใหม่อีกรอบครับและภาพก็ตัดมาครับการต่อสู้มันเริ่มขึ้นแล้วชาวใต้พิภพที่อยู่ทางด้านหลังไซตามะก็ต่อยไปที่ไซตามะจากทางด้านหลังนั่นเองแต่ไซตามะก็ใช้สัมผัสของตัวเองในการหลบและต่อยกลับคืนไปกระเด็นไปไกลเลยครับชาวใต้พิภพตัวอื่นๆที่เห็นเหตุการณ์ก็ตกใจมากๆเลยอ๋ออะไรกันเนี่ยหลังจากนั้นครับชาวใต้พิภพก็ใช้ความเร็วของตัวเองกระโจนเข้าไปใส่ไซตามะและต่อยไซตามะไปแบบเต็มๆหลังจากนั้นการต่อสู้ก็เริ่มชุลมุนกันอีกครั้งหนึ่งครับไซตามะก็ถีบออกมาและก็ต่อยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็เข้าไปอีกตัวหนึ่งก็โดนต่อยออกมาเรียกได้ว่าตอนนี้ไซตามะไม่ได้เปรียบอะไรเลยครับเพราะว่าโดนต่อยซ้ำแล้วซ้ำอีกถึงแม้ว่าจะจัดการตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งก็เข้ามาไซตามะตั้งหลักไม่ทันเลยทีเดียวครับและจังหวะหนึ่งครับไซตามะก็โดนต่อยไปเต็มๆกระเด็นไปไกลมากๆเลยครับถึงกับกระอักเลยทีเดียวและหลังจากนั้นไซตามะก็ตั้งหลักยืนขึ้นมาได้อีกครั้งและร้องไปว่า ถึงแม้จะเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากที่จะเอาชนะได้ก็ตามแต่ไซตามะก็ไม่ได้จะยอมแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้ครับคู่ต่อสู้โคตรจะโหดแค่ไหนก็ตามเขาก็ยังมีจิตใจที่ฮึกเหิมและต่อสู้โอ้โหความมันมันเริ่มจะเกิดขึ้นแล้วฉันจะไม่มีทางยอมแพ้หรอกพื้นโลกใบเนี่ยฉันจะเป็นคนป้องกันเองจ้าและหลังจากนั้นการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นอีกครั้งครับชาวใต้พิภพที่ต่อสู้ก็ตะโกนกลับคืนไปเช่นเดียวกันครับหัดเจียมตัวซะบ้างไอ้เจ้ามนุษย์โลกชั้นต่ำและการต่อสู้ก็เริ่มใหม่อีกครั้งครับท่ามกลางการต่อสู้ที่ไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดที่ใดไม่รู้ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะไซตามะก็นึกในใจไปด้วยครับว่าความรู้สึกแบบนี้มัน ที่เรียกกันว่าอะดรีนาลีนหลั่งถูกฉีดงั้นเหรอมันเป็นแบบนี้นี่เองสถานการณ์ที่คับขันแบบเนี้ย ความรู้สึกตึงเครียดแบบนี้ฉันไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วเนี่ยความรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจที่หาได้จากการต่อสู้เหรอ หลังจากนั้นไซตามะก็เหมือนกับเหนื่อยมากๆเลยครับเพราะจัดการชาวใต้พิภพไปแล้วหลายตัวนั่นเองและเขายังนึกต่อไปอีกครับว่า ใช่แล้วล่ะความรู้สึกแบบนี้ล่ะระหว่างที่ไซตามะกำลังนึกอยู่นั่นเองก็มีเสียงมาจากทางด้านหลังของเขาครับข้าเห็นหมดแล้วว่าแกดูแลลูกๆของข้าดีขนาดไหนเมื่อไซตามะได้ยินเสียงครับเขาก็หันหลังกลับไปเจอกับมนุษย์ประหลาดตัวหนึ่งที่มีรูปร่างไม่เหมือนกับตัวอื่นๆครับมันคือตัวอะไรกันเนี่ยมีแขนถึง6แขนและดวงตาถึง6ดวงด้วยกันครับแล้วมันยังพูดต่อไปอีกครับว่าตัวข้าคือราชาใต้พิภพข้าผู้นี้จะเป็นคนกำราบเจ้าเองและหลังจากนั้นไซตามะก็มีแววตาที่มุ่งมั่นขึ้นมาอีกครั้งครับความมั่นกำลังจะเริ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากนั้นไซตามะก็นึกกับตัวเองครับว่าใช่แล้วล่ะเนี่ยคือความรู้สึกที่เราใฝ่หามาโดยตลอดและภาพหลังจากนั้นครับนั่นก็คือไซตามะและราชาใต้พิภพเคลื่อนตัวเข้าหากันอย่างรวดเร็วและง้างหมัดเพื่อจะแลกหมัดใส่กันนั่นเองกรีงกรีงกรีงเสียงนาฬิกาปลุกตอนเช้าครับและหลังจากนั้นก็มีมือของคนคนหนึ่งไปต่อยที่นาฬิกาพังไปเลยครับ เขาก็คือไซตามะที่กำลังตื่นจากภวังค์ความฝันนั่นเองครับและเขาก็ตื่นขึ้นมา และเขาก็งงกับตัวเองครับเอ้าที่ผ่านมาการต่อสู้สุดมันเมื่อกี้มันคือความฝันเหรอนี่เขาก็ยังงงกับตัวเองอยู่ครับว่าฝันอะไรจะมันขนาดนั้นแต่เอ๊ะเขาก็สัมผัสถึงอะไรบางอย่างเหตุการณ์มันซ้ำซ้อนอีกแล้วครับและเขาก็ได้ยินเสียงจากทางด้านนอกนั่นเองครับอ๋อ ต่อไปเนี่ยพื้นโลกใบนี้จะตกเป็นของพวกเราชาวใต้พิภพและต่อจากนี้ไปพวกเจ้าก็จะตายทั้งหมดไอ้ชาวพื้นพิภพข้าก็คือ ราชาใต้พิภพนั่นเอง ความฝันของไซตามะกำลังจะเกิดขึ้นจริงครับ ราชาใต้พิภพมีตัวตนจริง ๆ ด้วย และหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาครับไซตามะก็เริ่มการโจมตีก่อนนั่นเองไปที่ศีรษะของราชาใต้พิภพเอาสุดมันเลยครับ แต่เอ๊ะดูเหมือนว่าราชาใต้พิภพกำลังจะสิ้นใจแล้วครับ และเขาก็พูดขึ้นมาว่าอ๋อข้าเตรียมการมาเพื่ออะไรกันเนี่ยและแล้วราชาใต้พิภพก็สิ้นใจไปครับ เอ้าดูตายง่ายจังเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ชาวใต้พิภพยังมีอยู่อีกมากมายเลยที่จะต่อสู้กับไซตามะ และไซตามะก็พูดไปว่า ฉันจะปกป้องพื้นโลกใบนี้เอง ชาวใต้พิภพถึงกับอึ้งเลยครับ ที่ไซตามะจัดการกับราชาใต้พิภพเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เอาละเข้ามาเลย และไซตามะก็มองไปที่ทางด้านหน้าครับ ก็มีธงสีขาวปักอยู่ครับ และก็มีข้อความเขียนไว้ว่า พวกเราขอโทษครับ เอามันคืออะไรเนี่ย เอาแล้วเรื่องก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับ <laughs> นึกว่าจะไฟกันอย่างมัน <laughs> สุดท้ายก็เป็นแค่ความฝันครับ โอเค เรื่องก็จบไปแล้วเพียงเท่านี้ครับ ก่อนอื่นครับผมก็ขอขอบคุณเพจแปลไทยครับ ที่แปลวันพั้นแมนฉบับอาจารย์วันไว้อย่างดีมากๆเลย นั่นก็คือเพจ Facebook OPM-TF นั่นเองครับ พี่ๆเขาแปลไว้ดีมากๆเลย <coughs> โทษทีครับช่วงนี้เจ็บคอมากๆเลยพากหลายเรื่องฮะในช่วงนี้ผมก็ขอคุยกับเพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับ จากคำถามหลายๆคำถามครับที่ถามผมมามากเหลือเกิน นั่นก็คืออ้าวพี่ไม่ทำวันพั้นแมนฉบับอาจารย์วันมาที่ 126 แล้วเหรอไม่ทำต่อแล้วเหรอทำไมถึงกลับมาเริ่มใหม่ ก็ขอบอกไว้ณตอนนี้เลยครับว่าอาจารย์วันได้วาดจนถึงตอนที่ 125 เป็นตอนล่าสุดครับ แต่ตอนที่ 126 ยังไม่ได้ปล่อยออกมานะ หรืออาจารย์วันยังไม่ได้วาดผมไม่รู้ครับ แต่ถ้าปล่อยตอนที่ 126 มาเมื่อไหร่ผมจะรีบแปลเลย แล้วก็รีบทำคลิปลงทันทีครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ครับพวกเราก็รอกันต่อไปนะครับ เพราะว่าตอบไม่ได้เช่นเดียวกันครับว่าอาจารย์วันจะกลับมาวาดตอนที่ 126 ตอนไหน อาจจะใช้เวลา 1 เดือนพรุ่งนี้เอาเริ่มใหม่เลยพรุ่งนี้สัปดาห์หน้า 1 เดือน 1 ปีหรือ 2 ปีเหมือนกับครั้งหนึ่งที่อาจารย์วันเคยทำก็เป็นไปได้ครับ ตอนนี้ก็ลุ้นกันต่อไป ส่วนฉบับภาพสวยก็ลงรายเดือนครับ แต่ว่าตอนนี้เดือนนี้ไม่น่าจะลงนะครับ เพราะว่าอาจารย์มุรตาเนี่ยกลับไปแก้ตอนเก่าๆครับ ตอนนี้เพจที่ทำวันพั้นแมนเนี่ยเหงากันทั้งนั้นเลยครับ แทบจะทุกช่องเลยไม่รู้จะลงอะไรกันแล้ว <laughs> แต่ช่องผมครับก็ยังลงเรื่องอื่นก่อนนะครับ รอไปก่อน ถ้าหากอาจารย์วันลงเมื่อไหร่ผมก็จะกลับมาแปลของอาจารย์วันทันทีครับ เพราะช่องนี้หลักๆเลยคือวันพั้นแมนนะครับผมและเพื่อนๆที่ดูจนถึงตอนนี้ครับ ก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนานๆด้วยนะครับ รักทุกคนครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือคอมเมนต์พูดคุยกันในเรื่องของวันพั้นแมนด้วยนะครับ ผมเนี่ยโคตรจะเหงาเลยครับ ตอนนี้เพราะวันพั้นแมนเนี่ยทิ้งห่างระยะไปนานเหลือเกิน แต่ผมก็จะพยายามทำตอนที่ผมยังไม่ได้ทำครับ เอา ลงในช่องให้หมดเลยนะครับให้เพื่อนเนี่ยได้หายคิดถึงวันพั้นแมนบ้างนะแล้วก็ถ้าหากตอนใหม่ล่าสุดมาเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะลงทันทีครับก็กดกระดิ่งรอไว้ได้เลยหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ ถ้าใครกดกระดิ่งแล้วรำคาญก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมเนี่ยลงแทบทุกวันเลยแต่ว่ามันไม่ใช่วันพั้นแมนฉบับปัจจุบันนี้ฮะก็เข้าใจกันนะครับแต่ว่ายังติดตามกันอยู่ผมก็ดีใจมากๆแล้วครับส่วนตอนนี้ก็จะมีบากิเนาะบากินะครับที่จะลงทีๆหน่อยนะครับก็อย่าลืมติดตามกันด้วยแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ